สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีข่าวดีจริงๆค่ะของพี่น้องอสมนะคะ ยืนยันเลยนะคะดีเดย์ 21 กันยายนนี้นะคะ จ่ายเงินอสมหมอประจำบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขพัฒนายกระดับอสมเป็นหมอประจำบ้านนะคะ แกนนำเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคในชุมชน พร้อมเปิดเมืองนะคะ เปิด พื้นที่นะคะ สาธารณะสู่ตำบลวิถีชีวิตใหม่ปลอดภัยจากโควิด -19 พร้อมเตรียมจ่ายเงินตอบแทนอสมในวันที่ 21 กันยายนนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ ธเรศนะคะกรัตในระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และก็นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 9นายทัชกร หัตถาทยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเปิดประชุมวิชาการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการขับเคลื่อนวิถีใหม่นะคะ วิถีชีวิตใหม่ปลอดภัยจากโควิด -19 เป็นวิธีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะใน เฝ้าระวังควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อนะคะไวรัสโควิด -19 นะคะในชุมชนเสนอวิชาการในรูปแบบนิเทศการนะคะนิทรรศการค่ะขอโทษค่ะในรูปแบบนิทรรศการมีชีวิตนะคะมีชีวิตจัดโดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 9 นะคะ นครราชสีมา รวมกับ ชมรมอสมเขตบริการสุขภาพที่ 9 โดยจะมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 800 คนนะคะ ที่ประชุมแกรนด์บอลรูมโรงแรมเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทั้งนี้ก็รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับอสมดีเด่นระดับชาตินะคะจำนวน 3 รางวัล ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 9 รางวัลนะคะ และพื้นที่ต้นแบบการส่งเสริม ความรอบรู้นะคะด้านสุขภาพประจำปี 2563 จำนวน 13 แห่งนะคะ ที่ได้เสียสละอุทิศร่างกายกำลังใจในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ จนเกิดผลงานอันเป็นที่ประจักษ์นะคะ นายอนุทินก็กล่าวกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะนับเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะเป็นกำลังที่สำคัญด้วยนะคะและเป็นกลไกที่เข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะดูแลสุขภาพประชาชนในชุมชนมากกว่า 40 ปีซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่ผ่านมาอสม.ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้นะคะจนเป็นที่ยอมรับขององค์การอนามัยโลกนะคะและนานาชาติทั่วโลกมาแล้วนะคะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติค่าตอบแทนนะคะการปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด -19 จำนวน 7 เดือนนะคะ 7 เดือนเป็นเงิน 3,500 บาทนะคะเพิ่มจากค่าป่วยการนะคะตามปกติเป็นการตอบแทนที่อสม.ทุกท่านได้ทุ่มเทดูแลป้องกันให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยจากโรคไม่ใช่เฉพาะโรคโควิด -19 นะคะโดยจะจ่ายวันที่ 21 กันยายนนี้นะคะขอให้ทุกท่านอสม.ก็รออีกนิดหนึ่งนะคะ 21 กันยายนนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้จัดประชุมวิชาการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้งหมด 4 ภาคนะคะโดยเริ่มจากภาคอีสานภาคแรกเลยนะคะภาคอีสานเป็นภาคแรกเพื่อให้อสม.ได้รับความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ นำไปดูแลประชาชนในพื้นที่เป็นการลดอัตราเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลซึ่งอสม.จะเป็นหมอคนแรกในการให้การดูแลนะคะหากอาการไม่ดีขึ้นก็จะส่งต่อไปหาหมอคนที่2ที่โรงพยาบาลสต.นะคะและจะมีระบบส่งต่อไปยังหมอครอบครัวโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลใหญ่ซึ่งเป็นหมอคนที่3คนไทยจะมีหมอถึง3หมอที่จะเข้าไปดูแลสุขภาพนะคะซึ่งอสม.ทุกคนนะคะเป็นพลังในการขับเคลื่อนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็นหมอประจำครอบครัวนะคะให้ความรู้พัฒนาสุขภาพของประชาชนและดูแลตนเองได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะการที่จะไม่เจอผู้ป่วยในประเทศไม่ใช่เป้าหมายของเรานะคะแต่เป็นเป้าหมายของเรานะคะของพวกเราจริงๆนะหากมีผู้ติดเชื้อที่ไหนอสม.ก็จะไปเจอที่นั่นนะคะอนุทินกล่าวนะคะก็ยินดีกับชาวอสม.ทุกท่านนะคะที่จะได้รับเงินนะคะ 21 กันยายนนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุดท้ายนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ